สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ สวัสดีครับ พระเอกช่องเลย
ที่ของเวลาเดินครับตลาดสลีครับพี่น้องครับของห้องหอพานนี่นะครับพี่น้องครับ
เอาอีกแล้ว
เมื่อนี้ ตกขับมาตกตะวินแล้ว
มันตกไปแล้ว
ตะวินแล้ว
เออแล้วก็แห้งแล้วเนาะไอ้ยะเออ
ต้องยานมัน
เออวันนี้บ่ต้องย้านเลย
ต้องเอาเอาวะ
อืมอีหลี โอ้ยจำกัน
เป็นยานครับผมบอกของมาเบิดแล้วอันผมบอกของมาเบิดเลยคือหายห่วงพี่น้อง
เอออีหลีพี่ยายเบิดแล้วพี่
เละบ้านด้วยมันเละ
จีเนาะอีหลี
ปลอดภัยไร้ผลครับ
เออ ปลอดไฟหายห่วง
ปลอดภัยหายห่วง
<laughs> อยู่หม่องเก่าค่ะพี่น้องตลาดเสรีแล้วกลับมาแก้แค้นไฟล้างตานะคะพี่น้องนะ
ไอเอกไอเอกเนี่ยมายางวุ่นสองสามหลอดทั้งหมดนี่เนาะยานแห้งเนาะ
จี
มายางวุ่นบอกกลางเต็น
เออเราก็อยู่หม่องนี้แหละแม่นบ่กันเล่าได้ล่ะนี่บ่แม่นบ่
แมน
มีอีสามพุ่นอีสามมันไปพุ่นพุ่นไปนั่งเฮ็ดจามบ้ามอยู่พุ่นว่ามันว่าสังกะจายนั่นเห็นบ่แม่ข่อยนางเอกช่องอีกเด้อีกผู้หนึ่ง <laughs> แม่มากินข้าวกินข้าวจังได๋น้ำมันอาบอยู่แล้ว
แม่สิตาง
<laughs> ว่าเราเด้อ
อะไรหรอ
เราออกจะสวยสิไปปนเอาสินเราอยู่สินสีเขียว
สินเจียวเสียที่ส่งที่ผิด
อืม อย่าเด้อคำว่ามันเล่าก็บ่มีผู้ใดเฮ็ดเด้นั่น
ห่อนเอา
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมันเอากระจกอันนี้มาตั้งนี่มันก็ผิดกันกับกระจก <laughs> กระจกขาหลุด
ถามมันดูมีไหม
อืม
ใส่พนันออกมาแล้วมาอยู่บัด
มาแล้วแต่ว่าบ่ทันได้ลงรถ
บ่ทันได้ลงรถบ่
อืม
อันตอนพี่น้องสิ
มึงมาแต่ไสบัดเถาะ
มันจะ รถคือกันเข้ามาอุ้งยิงมาเรียกผมก็มาผมบ่เห็นน้องว่า
ติ บ่แม่นเขาตั๋วมึงมาติ
ตัวข่อยอีกแล้วติ เป็นคนใจง่ายเรียกเขาตัวข่อยก็มาอีก
ฮะ
ยังครับ
ยังครับ <laughs> เดี๋ยวไหม
อีหยังไอ
ยังครับ
<laughs> ยังครับ
ยังครับเต้
สามารถลงรถไอ วันนี้เรา
โอ้ย บรรยากาศดีครับพี่น้องมือนี้เอ
อืม
อปลอดฝนครับวันนี้ปลอดฝนมาเด้อ
เอาไปซื้ออันนี้มาติอันน้อง
เสรีครับมันมัน
เมียน
เออ เออดีว่ะก็ไปซื้อมาฝากแหน่
หาสิบเก้าบาท
เออคืออยู่
หาสิบสี่บาทบ่
ติ
ไอ้บอไปซื้อไหม
ซื้ออยู่ เอาอยู่ เอาสองเอาสองอัน
เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยข่อยเสียไม่แม่ข่อยก็เลยว่าข่อยหาแนวเดี๋ยวข่อยหาข่อยอยากได้อันเสือกเสือกกลมๆก็ข่อยวิ่นเจ้าของ
โอ้ อันจั่งซี้ล่ะมันจั่งแข็ง
ก็เลยนี่เอาแบบนี้มาไว้ใส่
เอาเอ็ดดีแท้
ฮะ
เออ นี่มึงต้องเฮ็ดจั่งซี้มึงเปลี่ยนลุคใหม่ดู
ไม่ได้ไม่ได้ไปกับไปสื่อเสียงมาไหมกันหมดเนี่ย
เห็นคือบอกเอกไรพอไอ้เห็นบ่นั่นอันอันนี้ก็น่าอันไม่แค่เสียเพิ่นบ่ย่างกันแต่ก็จมหาหลักของมูลยืมของมูลแน่บ่เอก
เออ
เออแม่นแล้วยามเก็บแล้วแล้วบ่เก็บไม้แขวนเสื้อนำเก็บแต่สุดเนาะ
เอาไปเฮ็ดอัน
เป็นอะไร
อือ แม่แค่เจียเก็บไว้อยู่อั่นห้อยอยู่อั่นเต็นท์คือเก่านี่แหม
เออ
บ่เอาไปห้อยรถมันจังอั่นยามเวลาแดดๆมันจังบ่โยดคันมันเป็นพลาสติกอะมันถูกความร้อนแล้วบัดทีนี้มันโยดสูดกองอ้วกหยวกอยู่ทางล่าง <laughs> มันร้อน
อ๋อเออ เอาสิมันหอนเนาะ มันมีแบบนี้
มันต้องเอาเหล็กแบบนี้
มันมีมันมีหลายแบบมันหนากว่านี้ก็มี
ที่บ่เอาจั่งซี้ล่ะเอาส่ำนี้ก็พอนี่
มันหาที่มีหลาย
แม่น
เดไว้ข่อยถามน้องได้เนี่ยเขาตัวข่อยมาเร็วเถอะ
<laughs> กลับขึ้นไปไหม
เขาเขาตัวข่อยมาเร็วน้องมาแล้วไหลสดน้องมาแล้วไปถ่ายน้องไปมาพอเห็นรถอีหลาอยู่ใส่น้อง
ห้าสิบสี่เอา
สองอันบ่
เออเอาค่ายางยี่สิบบาท
ยังไงก็ได้น้ำแล้วปะ
เออมันพอบ่พออยู่ได้โค้กแก้วหนึ่งพุ่นตัวนั้น
บ่ได้โคกหรอกสิซื้อ
ได้ฮอดเอ็มร้อยสองขวดพุ่นตัวนั้น
ข่อยคือสิบ่ซื้อโคกดอกข่อยโดมแต่กาแฟหรอกข่อย
มีกาแฟในนี่ก็มีกระป๋องหนึ่งเออไปซื้อแต่น้ำแข็งมาใส่เออ
เอาบ่เอาไป ซื้อน้ำแข็งหาบาทถึงเงินไปซื้อน้ำ
<coughs>
เขาบอกว่าอุ้งอิงมาแล้วไปเลยถ่ายข่อยย่างมากเขาบ่มีไผเนาะ
โอ้โห อุ้งอิงมาแล้วเพิ่งออกจากที่พักเนี่ย
ไอ้เขาตัวเฮาไอ้ไอ้บัตรก็ได้ลงให้สุดเขาตัวเฮา
กลับบ้านมาน่าจะขึ้นรถหัวต้องออกมาจากกันหมองพักหรือเปล่า
น้องมาแล้วเพิ่นมาข่อยก็ว่าอยู่น้องคือสิมาแล้วอันประเด็นก็คือข่อยแนมเห็นพญากันชัยอุ้ยแสดงว่าเขาไปถ่ายน้องมาซั่นดอก
คันนี้หลามาแล้วนี่
ถ้าแล้วน้องก็ต้องจอด
ก็สิอยู่นี่เออนี่
ข่อยก็เลยแนมหาพญากันชัยบ่เห็นซั่นเด้
หืมเราถ่ายคลิปอยู่นี่
อุ้ยจะเป็นตัวข่อยให้ เอฟ ซีก็ได้เห็นบ่ข่อย
อืม มันก็เสียคนไง
เอาข่อยก็อยากได้
ก็ตัวมาถ่ายคลิปน้อง
ข่อยก็อยากได้คลิปแล้วข่อยถึงชาร์จแบตแล้ว
เอาหรอเอาหรอฝากว่าไทยติด
เออ
แม่น
ก็ลอยลงไหล
ข่อยก็อีหลีเขาลอยข่อยลงไหลอีหลีกำลังบอกม่วนๆ
เอาคันนี้ลามารถตู้สิมาจอดอยู่นี่
ข่อยก็ว่าหันแล้วปกติข่อยย่างมา
นี่ล่ะอยู่นี่แม่น
ก็ไปหาใครนะหาดอกที่ไปซื้อทำไมแฟนไม่ได้เกี่ยว
โอ้ยไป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 หาเจอแม่แขนเสียมา
ตัวแพ้บ่ตัวตัวข่อยแล้วข่อยถือเขาตัวแล้วหลอด
อุ้ยทาหนังมันแม่เออแม่กินแล้วกินกับป่นเปียวป่นมากินแม่กินน้ำแม่ลุงป่นกับผักฮะป่นปลาทู
เออเดี๋ยวปนมากินไปลูกไหมไอ้กินน้ำเนี่ย คุณนะ
กินซ้ำนี่ล่ะพะนะมันขาดไปเอา
ไปเดี๋ยวปนมากิน ไอ้กินน้ำ
ป่นนั่นเนี่ยนะแม่ลุงนั่น
ขอบคุณนะครับไปขอบคุณนะครับ
เออขอบคุณครับ
แม่ขอบคุณนะครับ
<laughs> บอกว่าแม่แก้มบอกมาเอาวางสิเพราะว่ามันมีป่นแห้งกับป่นน้ำป่นเอาป่นน้ำมากินเอาป่นแห้งไว้ให้แม่ยายดมเอาไว้ผู้เฒ่า <laughs>
ผู้เฒ่าเอาปนน้ำ
เออไป
ผู้เรื่องนะปนอันปนเอาปนว่าน้ำ
ว่าแล้วบ่มีเฉียวยำบ่แล้วกูสิบอกแล้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวตลกหัวอกแม่ คือมาปากว่าติงแต่เสา
ก็เย็นมันกินอย่าง
ตี
กินมิยากี้แล้ว
ฮะ
กินซุมี่ซุมี่มิยากี้แล้ว
<laughs> มาตัดใจอีก
ซุมี่มิยากี้ ซุ่มเขาใส่ปลาหมึกกับผักกันเลย
สุกี้อีผากมึง
อันเดียวกันมันกับสระอีที่เก่าล่ะ
ตี ว่าเป็นตีหน่อย
กำลังเบิ่งเขาเฮ็ดอันนี้เอาหาปลา
ตี
อืม เขาหาใส่เบ็ดปรากฏ
เป็นหยังก็ว่า
เป็นหยังมันกับเป็นหัวโลนหัวอกตัวเนาะ
<laughs> กูว่าไปโกนหัวออกแล้วบัดนี้มันเกิดใหม่
เอ้ยมันเถ่าไปแล้วมันก็สิเป็นไปแล้วล่ะเว้ย
บ่แม่นเดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่ดอกก็โกนเพราะเป็นผู้ชาย
เมื่อคืนแต่เมื่อคืนมันคืนแล้วนี่มีแต่สิโลนออก
ฮะ ก็โกนออก
เออ
มันก็สิกำสึกเมือกซั่นตั่ว
มาแล้ว แต่มันคืนมันเกิดแล้วเนี่ย ต้องรอเลยทำใจเลยว่าอีเบอร์หัวลาน
<laughs> เศร้าเป็นยายบ่
เออ
ไปแม่ไปกินข้าวไป
เออ
ไปจับน้ำก่อน
แล้วตัวใดยังกิน ไก่บ้านไก่ยัง ไก่อีกแล้ว น่ากูจะตาย
ไม่เบื่อแล้ว
ก็เทเถียงกัน <laughs>
กูจะได้ขาแม่ขั้วถิ่มกับยอดไก่นี่ละ
เป็นหยัง
พิษโลกกู
<laughs> เป็นหยังเก่าคือว่าเป็นสิบปุ่นเป็นสิบโหลด
บ่ซื้อหมูซื้อหมาไม่เห็นเลย
คนยังตาย
นี่แต่ว่าผม
ดูผู้ดีขึ้น
เป็นหยังสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ซื้อหมูซื้อหมาไม่เห็นกูกินเลยเว้ยโต๊ะกูซื้อมาคือจะโค้งไก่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 แล้วมึงจะแจกแล้วมึงเป็นไก่ไก่ตายหรอก
<laughs>
ไม่ครับขึ้น ฝากพี่น้อง
ว้า
ฝากพี่น้องนะครับเป็นกำลังแรงใจน้ำแน่กันแล้วกันครับ
จับขัดกระซ้าง
ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจน้ำแน่น้ำแน่กันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ
มื่อนี้กูจะจำกัดอีกช่องไหนบุ๊
ปีนี้เป็นปีที่แซมเตรียมตัวสิปังครับพี่น้องครับปังแน่นอน
อีกสอง
เพราะว่าเปลี่ยนไปแล้ว
เปลี่ยนไปอะไร
จากพระเอกกลายเป็นผีมา
เปลี่ยนไปไร
แต่ตัวเรื่องดีๆแน่ๆมา
เอ้ยปั่นเขาได้ว่าไหนเย้ โอ้ยเจ้ากระเด้ยน้อยกันส่งไหนก่อนนะ ปังก็ไม่ได้ปังมันไม่ได้ดิเนี่ย
โอ้ยพอมาสิ
เด็กเหรอ ร่างสีรอด
อีพ่อจอก
ขับเลย
เออเอาไปปังกิน
กำลังสิแบบกำลังสิเกินน่ะกำลังสิเกิน คือจังบักกัน คือจังบักไฟมันสอกฟ้าเป็นกระเจียว
ตกมาปีนี้มันเป็นหลาย
โอ้ย
โอ้ย
มีผักลวกด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่ลูกกับพี่แก้มนะครับ
มือใดกับมือนั่นว่ามันกูจิตศูนย์และบ่ ลงลงลงพี่น้องลงลง
เบิ้งเบิ้งของเพื่อนผมพี่เปา พี่เปา
จังน้อยมันก็พามันปีนเผา
บักเงินเปียนะเงินเปียเปียหน่อยหัวโปกนะพวกเพิ่นก็อยาก เก้าอี้บ่ซื้อไม่พี่น้องเพื่อนผม
คือบ่เปเนี่ย
เก้าอี้เจะของบ่เปียครับประหยัด โอ้
นั่นเดี๋ยวมันก็ออกหูขาดน่ะเด้ เออแล้วก็ โอ้ยลงลงพี่น้องเอาละค่ะพี่น้องมื้อนี้อยู่ตลาดเสรีนะคะ พุทธมณฑลโอ้ย พุทธมณฑลใจห้า
เฮ้ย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 แต่งตัวมาช่วยจีนว่ะ
กูว่าแม่นตักกะแตน โอ้ตายใหญ่ๆแม่ตักกะแตนโม่
แมงวันหัวเขียว
เอานั่นเดี๋ยวใหญ่ไล่เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับคลิปหน้าพอกันไหมค่ะอย่าลืมมาพอกันค่ะอยู่ตลาดเสรีพุทธมณฑลสายห้านะคะ สวัสดีค่ะ